ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ มาที่ร้านจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็คือร้านที่ผมเคยเสนอไปแล้วนะครับ อยู่ตรงคลองถมนะครับผม วันนี้เข้ามาในเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นคลองถมเซ็นเตอร์ ด้านในนะครับ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม
ก็เออไปสามพัน
ร้านเฮียก็อยู่ตรงนี้เลย วันนี้มีลูกค้ามาพอดีนะครับ ก็เป็นประมาณว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าแล้วก็จะมีอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ คือวันนั้นปักหมุดปักหมุดผิดไปนิดนึงนะครับ
บอกให้ขึ้นไปตอนนั้นจำได้
เดี๋ยว
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ เมื่อวาน
เดี๋ยวนะครับ มีจักรยานไฟฟ้า
เขาบอกว่า ร้านโน้นไหนสามพันบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวรอเฮียแค่นั้นเอง
ใช่
คันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วเหรอเฮีย
ใช่ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
ข้างล่างนะมาแล้วเนี่ยคนนั้น
ลูกค้าซื้อไปคันนี้นะครับ เดี๋ยว
ไม่ใช่นะจ๊ะ
ตามดูนิดนึง
แกจะรู้ไหมว่าอยู่ตรง
รู้ดิแกต้องผ่านมาตรงนี้
คันนี้เท่าไหร่เฮีย
อ่ะเฮ้ยมันส่งให้จริงว่าวะ ที่มันส่งไว้ยังวะผมส่งรอยัง
อ๋อเหรอ เอ่อ
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามพันสี่ค่ะ
สามพันสี่นะครับผม
สามพันสี่แอมเยอะหน่อย
สามพันสี่เป็น
อ่า แอมเยอะ
อ๋อ ตัวนี้
แอมเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นใหม่สวยออกแฮนด์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟหน้าไฟสว่าง
แป๊บนึง ตัวนี้เอาเท่าไหร่นะสามพันสามพันสี่ใช่ป่ะ
อ่า อ่าแอมเยอะ
มี มี
แอมน้อยก็ถูกกว่าสามพันสอง
อ๋ออืม
อ่าราคาถูกหน่อย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว รถเยอะต้องขออภัยนะครับ
ถ้าเกิดไอไอไอแอมน้อยพี่ทำไมมันเหมือนมันมีไฟน้อย มีไฟ
แอมน้อยอีกไฟจะอ่อนกว่าเยอะเลยแล้วก็ไฟก็น้อยไฟมัวมัว
ไม่เหมือนแบบ
ระวังรถ รถเยอะ ต้องขออภัยนะครับ
เปิดสว่างก็ไม่ได้
สามพันสี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ สามพันสี่
หรือว่าเขาไม่รู้
รู้ดิยังไงก็ต้องขี่ผ่านมาตรงนี้
ฮะ
หรอ
ตัวนี้มันเป็นเหมือนเหมือนของเด็กป่ะเฮีย
เด็กผู้ใหญ่เล่นได้เลยรับได้ร้อยโล
อ๋อเหรอ ไม่พอตัวนี้รับได้ร้อยโล
อ่ารับได้ร้อยโล
สามพัน สามพันสี่นะครับ
ใช่เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้
ผมดูนิดนึงนะครับ
อ่าเอาพรีเซนเตอร์
รูปทรงน่ารัก
พรีเซนเตอร์
เหรอ
ไม่เป็นไร
เหรอสามพันสี่
อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในร้านแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า
อ่าได้
ตรงนี้
อ่าโอเค
ครับผมร้านก็อยู่ตรงใน เอ่อตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เลย
ซื้อร้านนั้นไงน้องก็ไม่อยากคุยมันให้มันซื้อร้านนั้น เออเนี่ยซ่อมเซิมอะไรคุยกับเฮีย
อ๋อเหรอ
อ่า
จะซ่อมมาซ่อม
ครับผม
พี่พี่คุณไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาจะไปลง
ที่นี่ได้หมดเลย
YouTube ให้ไง
ไม่ไม่มาถ่ายเขารอบนึงแล้วล่ะมาถ่าย
เวลาคน search เวลาคน search จะได้เจอเรา
มาถ่ายเขารอบนึงแล้ว คือตรงนี้ก็ซ่อมด้วยใช่ไหม
ใช่มีซ่อมเสริมที่นี่มาหมดเลยซ่อมทุกรุ่น
มีซ่อมอ๋อ
รถเด็กเล็ก
อ๋อครับผม
รถผู้ใหญ่ได้หมดเลยซ่อมแต่งเติมเพิ่มความเร็ว
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้รวมไม่ได้รวมเฉพาะจักรยานไฟฟ้านะ ก็จะมีแบบเหมือนเหมือนเป็นอันอันนี้คือรถที่ใช้ชาร์จแบตเหมือนกัน
ทุกอย่าง ชาร์จแบต
ครับผม
รับซ่อมที่นี่ซ่อมได้หมดเลย
ครับผม
ติดต่อเบอร์โทรนำบัตร
อ๋อเดี๋ยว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 ผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใหม่นะครับ
ถ่ายนำบัตรหน่อย อ่าถ่ายนำบัตรไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์เอานำบัตรไปนะครับผมโอเค
ซ่อมได้ทุกรุ่น
ครับผมซ่อมได้ทุกรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอานามบัตรขึ้นบนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนมีจักรยานไฟฟ้าแบบ อันนี้เขาเขา
มีเบาะเด็กเบาะเด็กเบาะเสริม
อืม
มีตะกร้าหน้ามีตะกร้าหลังมีหมดครบหมดทุกอย่าง
ครับผม คือบางบางคนก็สนใจว่าราคาเท่าไหร่บ้างอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสกูตเตอร์ไหมหรือว่ายังไง
ยกให้หนูหน่อย
เอาเหรอ
อืม
มีราคาไหนบ้างเจ๊เดี๋ยวถามราคานิดนึง รู้เจ๊รู้ราคาไหม
ต้องคุยกับเฮีย
อ๋อเหรอ <laughs> ยังไม่รู้ราคาเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋ออันนี้อันนี้คือสามารถใส่ตะกร้านะครับ ตัวนี้
ตะกร้าได้เสริมได้
อืมตัวนี้เท่าไหร่เงี้ย
เบาะเด็กนั่งได้ด้วยนี่มีเบาะเด็กนั่ง
อ๋ออันนี้
เพิ่มเสริมได้แต่งได้
อืมก็คือเราสามารถปรับแต่งได้นะ
ได้
อันนี้คือใส่ตะกร้าสำหรับไปจ่ายตลาดนะครับ
อ่า
ครับผม
แบบทำเป็นสองล้อสามล้อได้
อืมอ๋ออ๋ออันนี้ตัว
สี่สี่ล้อได้
ถ้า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 อย่างนี้เท่าไหร่เงี้ย
เบาะเด็กหกร้อย
เดี๋ยวนะครับ
เสียงดังเลย
<laughs> อ๋อ
เป็นสแตนเลส
ถ้าอย่างคันนี้เท่าไหร่เงี้ยประมาณ
ตัวนี้เหรอสามพันสอง
สามพันสองนะครับ
จากร้านไปไหนเนี่ยขาย
สามพันสองนะครับ ตัวนี้ ตัวด้านในนะครับแล้วตัวนี้เท่าไหร่เงี้ย
ตะกร้า เบาะเด็กเสริม
อ๋ออัน
และเบาะหนัง
อ๋อข้างในข้างในมันจะมีแบบ เดี๋ยวนะ
เบาะหนังเบาะเสริมได้หมดเลย
เนี่ย อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเราใส่ใส่เสริมเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ
เบาะเสริมเบาะอ่าเบาะเสริมนี้ได้แล้วใส่
อืม
ใส่เอาเบาะออกใส่เบาะนี้เข้าไป
อืม อ๋อก็คือถ้าถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้อย่างตัวเดียวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ได้เบาะหนัง อ่าตัวนี้ตัวเดียวสี่พันกว่า
สี่พันกว่านะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ
อ่า
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยอันคัน
เริ่มต้นไฟฟ้าใช่ไหมไฟฟ้าเด็กก็พันกว่าสองพันกว่า
ครับ พันกว่าก็คือยังยังข้างในเหรอหรือว่ายังไง
อ่าพันกว่าสองพันกว่า
อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเอ่อสกูตเตอร์ไหม
เออขาไถก็ได้ขาก็ได้ขาไม่ไถ
อืม อ๋อครับผม เนี่ยครับก็จะมีทั้งซ่อมด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่แคบนะครับอาจจะ
ยางยางตันได้หมด
อาจจะถ่ายแบบ
ที่ยาว อ่า
เอ่อ วูบวาบวูบวาบนิดนึงต้องขออภัยนะครับ
ใช้สายพานก็มีใช้ไอ้นั่นก็มี ได้สองอย่าง
อันนี้ก็มีลูกค้ามาดูนะครับคือตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยนิดนึง ก็จะรวมถึงเอ่อ ที่เขาซ่อมนะครับด้านใน <coughs> เอ่อก็พูดง่ายๆว่าถ้าต้องการ รถที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ
เดี๋ยว อ่าหาไม่ได้
ไม่ไม่รวมเฉพาะจักรยานไฟฟ้านะครับก็จะมีพวกเอ่อสกูตเตอร์อันนี้อันนี้เป็นสกูตสกูตเตอร์อะไรเฮียสกูตเตอร์เขาเรียกอะไร
อ่าสกูตเตอร์ขาไถขาไถตัวนี้เนี่ยขาไถ
อ๋อก็
ตัวไหนตัวนี้นั่งสองคน นั่งสองคนนะ
เท่าไหร่
ข้างหน้าข้างหลังสี่พันห้า นั่งสอง
อ๋อสี่พันห้านะครับ มันเกี่ยวกับ
ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่กี่โวลต์
ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ยี่สิบสี่
มันมันขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่อะไรเงี้ยหรือว่าไง
ยี่สิบหกแอมป์ ยี่สิบสี่ยี่สิบหกแอมป์
ขึ้นอยู่กับการชาร์จชาร์จแบตหรือว่าไงครับ
ชาร์จแบตครั้ง
ตัวนี้เท่าไหร่นะสี่พัน
สี่พันห้า
แต่ไม่มีตะกร้าหน้า
นี้ที่ที่ตะกร้าของ
เดี๋ยวนะครับผมให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณ อ่าซอยอาจจะแคบนิดนึงนะครับเพื่อนๆต้องขออภัย เอ่อผมอาจจะบอกรายละเอียดไม่ทั่วถึงนะครับสนใจยังไงก็โทรถามตามเบอร์โทรนะครับ
เมื่อวานรถวนไปแล้วนี่กำลังวนมาอีกรอบครับ
อ๋อ
เมื่อวานคนเยอะ
ไม่เป็นไรเข้าใจครับ
เนี่ยคันน่ารัก
ก็เลยบอกเขาไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนวันนี้มา
คันน่ารักนะครับน่ารักมาก เป็นเป็นเป็นแบบนี้นะครับก็คือ
นี่มันโดดสามวินะตัวนี้โดดลง
มีทั้ง
ได้แค่นี้สุดนะ ไอ้ที่บอกเพิ่มขึ้นสูงขึ้นได้
แต่เด็กตัวเตี้ย
อ่า ตัวเตี้ยก็เนี่ยบอกปรับเตี้ย ปรับเตี้ยลงได้บอกสูงได้
ไอ ตัวตัวนี้เราก็เหมือนเหมือนกับว่ามีให้เด็กนั่งด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
อ่าเสริมนั่งสามที่นั่ง
อ๋อสามที่นั่งนะครับผมตัวนี้นะครับ เราเราชาร์จแบตครั้งหนึ่งมันมันอยู่ได้นานไหมเฮีย
วิ่งได้ยี่สิบห้าถึงสามสิบโล
ยี่ห้าถึงสามสิบโลนะครับ ระยะการวิ่งนะครับผม เอ่อผมอาจจะถามคำถามที่ไม่ค่อยตรงประเด็นนะครับต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดแล้วกันนะครับ นี่นะครับ
ยางตันก็จะแข็งหน่อยยางลมมันจะนิ่ม
จักรยานไฟฟ้านะครับผมด้านในนะครับผมก็จะมีรูปทรงสวยงามนะครับ
ได้ มีลูกรัง ยางตันจะแข็งมากเลยมันเทือนแต่ว่ายางลมมันเจอลูกรังเจอขวดอะไรเงี้ยมันตำมันก็ไม่นุ่ม
เอ่อนี่นะครับ เป็นของเด็กของ เอ่อ คันเล็กอย่างนี้ก็ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ
ว่าพวกลมยางมันก็กลัวไม่มีเปลี่ยน
มีอะไรโทรนี่เลยที่รับซ่อมอยู่มานี่เลยโทรอะไรที่นี่
ที่ไหนอ๋อกระบี่ใช่ไหมใกล้
ส่งไปที่ส่งไปบอกให้ซ่อมยังไงทำไง ถามไว้ถามแล้วตอบก็ได้ ถามมาตอบได้ว่าเฮ้ยทำงี้นะพี่แกะงูนแกะงี้พอนำบัตรไปร้านอื่นมันขายมันจะไม่มีทำไม่มีซ่อมมันก็เสียไงพี่ไปโทรถามเขาก็ไม่ บอกให้พี่ว่าใช้ยังไงงานไง
เนี่ยแล้ว เนี่ยแล้วคันเล็กๆอย่างนี้มันรับน้ำหนักได้ยังไงรับรับได้เยอะไหม
ได้ร้อยโลร้อยโล
ร้อยโลนะโอ้ก็คนเราก็คงไม่หนักถึงขนาดนั้นนะเนาะ
อ่า <laughs> หนักก็ได้ก็ได้
<laughs> รับได้ร้อยโลนะครับ
อ่า ตัวใหญ่ก็ตัวนี้ได้สองร้อยโล
โอ้
อืม
อืม อย่างอย่างคันนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เฮียบอก
อ่า ถ้าเป็นล้อเล็กก็สี่พันกว่า
อืม
ล้อใหญ่ก็ห้าพันกว่าแล้วเดี๋ยวเราเลือกใช่ไหม
นะครับ
มีหมดทุกราคา
อืมมีหลายราคาแล้วก็
ซ่อมเสริมได้หมด
มีรับซ่อมนะครับตรงนี้นะครับผม มีอะไร เนี่ยครับที่เห็นนี่ก็คือเป็นพวกอะไหล่พวกแบตที่
นิ่ม นิ่ม นิ่มเท่ากันความเร็วเท่ากัน
อ่าสามารถมาซ่อมได้ที่นี่นะครับ
ความเร็วเท่ากัน ต่างกันอยู่นิดหน่อยเอง ไม่มากเลย
อย่าง สามล้อแบบของของคนอายุมีอายุหน่อยก็น่าจะมีนะวันนั้นเห็นอยู่
ห้าร้อย ห้าร้อยสามยี่
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ๋อน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ่า
แล้วถ้าเป็นยางตัน
สามเจ็ด
เนี่ยครับมันก็จะเป็นเหมือน
ต่างกันห้าร้อย
มี
จะได้
อ่าทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์เด็กนะครับผมก็
จริง
เอ่อชาร์จแบตนะครับ
ที่นู่นที่นู่นมัน มันตั้งราคามาอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็ต้องขายตามนี้ไปเพราะว่าเราขายต่ำอย่างนั้นเราก็ฟักไปแล้ว มาอะไรมานี่เลยนะโทรถามนำบัตรไป
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพื้นที่คับแคบมากนะครับ
เสียเสียอะไร
มีไงเบอร์วันนั้นน่ะ
โอเคครับร้านซ่อมจักรยานนะครับผมตรงนี้
แต่งจะเพิ่มจะเสริมอะไรก็
ร้านจักรยานไฟฟ้านะครับผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยโอเคนะครับวันนี้ต้องขออภัยนิดนึง สนใจยังไงก็ตามเบอร์โทรนะครับผม
เดี๋ยวลองเดินดู
อ่าอ่าลองมาถามเลย
แหละ